สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Garden นะครับ วันนี้เราก็จะมาในสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคนวันนี้อยู่กับ Garden นะ Garden ทุกคน ซึ่งวันนี้ก็มาในสภาพอากาศกันอีกแล้วทุกคนวันนี้ก็มาในสภาพอากาศทุกคนวันนี้ก็มาในสภาพอากาศเลยทุกคนวันนี้ก็มาในสภาพอากาศเลยทุกคนนะครับนะ ตอนนี้นะทุกคนแล้วก็นะคะทุกคนมาในสภาพอากาศกันเลยนะคะทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ เวลาหมายตอนนี้ข้อความอาจจะมืดทึบหน่อยก็ขออภัยทีนึงนะครับแล้วข้อความมันค่อยๆปรับตัวไปแต่ละแต่ละสีนะครับ กำลังเดินลงก่อนนะคะ ทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับ สังเกตว่าอุณหภูมิตอนนี้นะครับ ก็ เริ่มจะ สูงขึ้นนะคะทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินลงมาก็อาจจะช้าๆหน่อยก็นะคะทุกคนนะครับอาจจะเริ่มเร็วเริ่มช้าก็ ไม่เป็นไรนะทุกคนขนมอะไรเนี่ย นะทุกคนนะครับขนมชีสด้วยนะ วันนี้นะทุกคนนะครับอุณหภูมิติดลบอยู่ที่เก้าสิบสององศานะครับลมความเร็วอยู่ที่สามสิบนะครับ ก็ถือว่า พออยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้ว่าอยู่ในระดับที่ปานกลางนะครับความเร็วลมวันนี้นะครับ เปิดพัดลมแค่เบอร์หนึ่งพออากาศเย็นอากาศเย็นก็เปิดแค่เบอร์หนึ่งพอนะครับ เก้าโมงแล้วนะเห็นไหมเก้าโมงเช้าแล้วเว้ยทุกคนเก้าโมงเช้าแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็นะทุกคนนะครับเวลาที่เราพูดว่าเก้าโมงเช้าแล้วคำบรรยายก็จะเขียนเป็น เก้าจุดศูนย์ศูนย์ อย่างเงี้ย นะครับ นั่นแหละนะครับ มันจะแปลให้เลยนะครับเวลาเราพูดคำว่าเก้าโมงเช้าหรืออะไรเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าสิบโมงเช้าสิบเอ็ดโมงเช้าก็ มันก็จะพูดคำบรรยายให้เลยนะคะทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ก็กำลังก็กำลังอุ่นขึ้นนะทุกคนนะครับ ความเร็วลมอยู่ในเกณฑ์ที่ยอมรับได้นะครับ เมื่อวานป้ายหล่นนะครับเนื่องจากว่าลมเมื่อวานแรงมากนะครับ ประมาณสามสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงได้เมื่อวาน ป้ายป้ายหนึ่งอันหล่นเลยนะบอกให้ นะครับ สาเหตุก็คือลมมันแรงนะครับเวลาลมแรงๆใช่ไหมมันก็จะ ของของมันก็จะหล่นได้เนื่องจากว่าความแรงของลมนะครับ ขอตั้งมือถือไว้สักครู่นะครับ ขอตั้งไว้สักครู่นะครับ ขอตั้งไว้ จะได้ไม่ต้องถือไปถือมาถ้ามือถือหล่นมากล้องหยุดนี่เริ่มใหม่แล้วบอกให้ ถ้ามือถือหยุดถ่ายคลิปหรืออะไรก็ตามเริ่มใหม่นะครับบอกเลย เราจะตั้งกล้องทิ้งนิ่งไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวจะ เดี๋ยวก็จะถือปกตินะครับตั้งสักครู่ก็ประมาณไม่เกิน หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับก็ประมาณนั่นแหละนะครับไม่นานนะครับ ตอนนี้นะครับ อากาศก็ค่อนข้าง แจ่มอากาศก็มีเมฆก็มีเมฆน้อยนะครับ แดดวันนี้คงจะแรงน่าดูนะครับ ยังไงนะครับ เมื่อถึงเวลาเดี๋ยวสภาพอากาศก็ต้องเอามือถือขึ้นไปวางข้างบนด้วยนะ ป้ายด้วยต้องเอาไปวางตากแดดไว้นะครับ เวลาช่วงเช้าๆมาเวลาแดดมันแรงนะครับ มันจะรู้สึกจ้าหน่อยว่าที่แดดมันส่องมาตรงประตู พอมันค่อยๆลดค่อยๆตั้งฉากสูงขึ้นไปมันก็ไม่ค่อยจ้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงเป็นเวลาเก้าโมงเช้านะครับ นาฬิกาที่อยู่ในห้องนู้นนะครับ เราขึ้นไปวางข้างบนแล้วนะครับ เอาไปวางข้างบนแล้ว เอาไปวางไม่ไม่ได้ตลอดหรอกนะครับ เดี๋ยว ถึงวันอาทิตย์ปุ๊บเดี๋ยวก็จะได้เอาลงมานะครับ เดี๋ยวก็จะลงมาอีกรอบนะครับ จริงๆนะครับ เดี๋ยวมันก็จะลงมาอีกรอบสำหรับวันนี้ วันนี้ยุงก็อาจจะเยอะ นะครับ อากาศหนาวคนไม่ใส่เสื้อกันหนาวนี่ก็ถือว่าถือว่าบ้าเกินถือว่า ตายได้แล้วเนี่ยหนาวตายเลยแล้วบอกให้ความเย็นระดับนี้นะครับ ติดลบต้องประมาณ เก้าสิบสอง องศาเนี่ย นะครับ มาโอเคนะครับ มาถือกันต่อนะครับ ดูอุณหภูมิก็ อยากสะดุ้งแล้วนะครับ ความหนาวที่ต่ำสุดของประเทศไทย ไม่ได้ต่ำแค่นั้นนะครับ ต่ำสุดก็ติดลบเลยนะบอกให้ ติดลบต้องสามร้อยเก้าองศา ที่กรุงเทพมหานคร เขตดอนเมือง วัด ที่จุดวัดอยู่ที่ท่าอากาศยานดอนเมืองนะครับ ต่ำสุดอยู่ที่ติดลบสามร้อยเก้านะครับ นี่คือต่ำสุดของกรุงเทพนะ อืม นี่คืออุณหภูมิต่ำสุดของกรุงเทพนะบอกให้ นี่คือหนาวสุดของกรุงเทพแล้ววัดได้ที่ท่าอากาศยานดอนเมือง เขตดอนเมืองกรุงเทพมหานคร วันที่ สิบสาม มกราคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด มกราคม เป็นวันเด็กแห่งชาตินะครับ ใครอยากจะไปร่วมวันเด็กแห่งชาติก็ มีกิจกรรมหลายพื้นที่นะครับ ใครก็จะอยากไปร่วมที่ไหนก็ได้นะครับ อืมนะครับ เพราะสภาพอากาศก็เริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ เราก็จะหนาวน้อยลงนั่นเองนะครับ อุณหภูมิจะสูงขึ้นวันละต่ำสุดก็คือวันนี้แหละ อุณหภูมิอุ่นขึ้นประมาณ เก้า องศานะครับ คาดว่าวันนี้อาจจะมีเมฆประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้มั้งทำให้แดดไม่ค่อยแรงมากนะครับ เวลาแดดไม่ค่อยแรงเมฆก็จะ เยอะนะครับ อุณหภูมิก็จะไม่สูงพุ่งกระฉูดไปนะครับ
เพราะไงถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเกินสิบองศาต่อวันนี่อาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพรุนแรงนะครับ อาจจะมีผลกระทบต่อสุขภาพเนื่องจากว่าการที่อุณหภูมิก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย นะครับมันอันตราย เวลามันเกิดบ่อยครั้งมันก็อันตรายนะครับ ใครที่อยู่ภาคเหนือก็อาจจะติดลบร้อยกว่าร้อยองศาอาจจะยังคงมีอยู่นะครับ อาจจะยังคงมีนะครับ มีอยู่นะครับหลายพื้นที่นะครับยังคงติดลบร้อยองศานะครับ ภาคเหนืออาจจะหนาวกว่าเราประมาณ เจ็ดถึงแปด องศานะครับ โดยเฉพาะ ทางภูเขาสูงๆอาจจะยังคงมีความหนาวเย็นได้นะครับ มั่งมีสีสุขนะครับ อุณหภูมิก็ยังคง สูงขึ้นต่อเนื่องนะครับ เขาจะอัปเดตตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้าต่อไปนะนี่คือเขาบอกล่าสุดนะอุตุเขาบอกล่าสุดเขาเผยแพร่ ว่าทำไมอัปเดตช้าจังเลยมีคนถามคำตอบก็คือเขาจะอัปเดตตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ายันเก้าโมงเช้านี่คือนี่คือเวลาที่สุ่มอัปเดตนะ เจ็ดโมงเช้าก็อาจจะยังไม่ได้อัปเดตหรอกนะครับบางวันนะไม่ใช่บางทั้งหมด แค่นี้รถก็ยังวิ่งผ่านหน้าบ้านเราหลายต่อคันแล้วนะครับ อุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับก็ ทำให้ความดันบรรยากาศมีมากนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิก็ยังต่ำอยู่นะครับ อืมนะครับ ความกดอากาศต่ำกับอุณหภูมิวัดได้กันได้ไหมอันนี้ ความกดอากาศต่ำคือความร้อน นะครับส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงหน้าร้อนและช่วงหน้าฝนของประเทศไทย ซึ่งเราก็ผ่านหน้าฝนมาในที่เรียบร้อย นะฮะทุกคนนะครับ ไทม์ไลน์ฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสี่ กันนะครับ หน้าหนาวเริ่มวันที่ เก้า ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะนะครับ เริ่มเร็วกว่าปกตินะครับ แต่ก็อาจจะสิ้นสุดช้าด้วยนะครับเนื่องจากว่าอากาศของเราเย็นผิดปกตินั่นเองนะครับ ส่วน ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเริ่มต้นวันที่ สอง กรกฎาคมไปเริ่มไปสิ้นสุดที่วันที่ แปด ตุลาคมนะครับ ส่วนหน้าร้อนนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนจนถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ นี่คือไทม์ไลน์ฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่ผ่านมาจะเป็นแบบนี้นะครับ มีที่ไหนที่อากาศเป็นแบบนี้บ้างไหมนะครับตอนนี้นะครับดวงอาทิตย์ค่อยๆในทุกๆวินาทีดวงอาทิตย์ค่อยๆขยับตัวสูงขึ้นนะครับ มือถือก็อาจจะโดนแดดไปบ้างๆนะคะทุกคนแต่ยังไงก็ตอนนี้ก็ยังคง เป็นเวลานะครับ เก้าที่ผ่านไป นะครับ บ้านเมืองสงบดีนะครับเราไม่ขอเปิดประตูเดี๋ยวเสียงมันจะเดี๋ยวเสียงพูดเราออกนะ ไม่เปิดประตูแล้วกันนะครับ ยังไงเมื่อถึงเวลาทุกๆเดี๋ยวเวลาทุกหนึ่งชั่วโมง ก็จะต้องไปดูมือถือถ่ายมือถือดูข้างบนอีกใช่ไหม เออนะครับ เดี๋ยวต้องไปถ่ายดูมือถือข้างบนอีก โอ้โห เรื่องนี้ก็เอาซะแบบว่า เฮฮากันเลยทีเดียวนะครับทักทายยามเย็นนะครับ ตอนนี้มันเป็นเวลาตอนเช้าๆนะครับก็ ตอนเที่ยงเป็นเวลาที่ดีที่สุดของวันนี้เลยนะครับ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดอยู่ในช่วงระหว่าง สิบ สอง สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบสามนาฬิกาในช่วงเวลาที่ดีที่สุดนะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดอันดับยอดเยี่ยมที่สุดก็คือเวลา สิบสองนาฬิกาศูนย์นาทีศูนย์วินาทีนี่คือช่วงเวลาที่ ดีที่สุดนะครับแค่ดูต้นแค่ดูใบไม้นี่ก็สั่นเพราะมีความแรงแล้วนะครับ เพราะว่าลมหนาวมาแรงนะเนี่ยสามสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ แรงเหมือนกันนะเนี่ย ใบไม้ก็สั่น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 อยู่นั่นแหละนะครับ ใบไม้แบบสั่นรุนแรงเลยนะครับ แค่ดูใบไม้นี่ก็รู้สึกว่าลมมันแรงใช่ไหมล่ะแต่ก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่แรงนะครับ แต่ถ้ามันพัดต่อเนื่องมันจะทำให้ป้ายบางป้ายเนี่ยอาจจะถึงหล่นข้างล่างได้เลยเพราะว่าเมื่อวานนี่ลมแรงต้องสามสิบหก สูงสุดนะเกณฑ์วัดได้สามสิบหกเลยเมื่อวาน ถ้าไปอยู่เช่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทางจังหวัดอุบลอย่างเงี้ยความเร็วลมสูงสุดวัดได้อยู่ที่ประมาณหกสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแรงขนาดไหนที่ดู ลองแบบพายุโซนร้อนระดับต้นๆดูแล้วกันนะครับ แต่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 ต่างที่ไม่มีฝนตกลงมาและไม่มีเมฆนะครับ ฝนบ้านเราก็อยู่ค่อนข้างห่างจาก ลมนั่นนะครับก็ ก็จะพาความเย็นมาได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ลมก็ยังมาแรงมาถึงนี่ ถ้าคาดว่าอยู่โคราชอยู่ อยู่ภาคอยู่ภาคเหนือคงแบบเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เวลาที่อยู่คนระดับความสูงยิ่งสูงลมจะยิ่งแรงจนถึงระดับ สามพัน พออย่างนั้นลมเริ่มเบาลง อันนี้อาจจะเป็นความลับอะไรอย่างหนึ่งก็อาจจะแฝงตัวอะไรก็ได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ศูนย์การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศนะครับก็ได้ออกมานโยบายว่า ช่วงนี้อากาศจะเป็นแบบไหนก็ให้ทุกคนติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะนโยบายเขาก็ ออกแถลงชี้ประเด็นนะครับ ว่าศูนย์การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศยังมีอีกนะฮะทุกคนนะครับ พยากรณ์อากาศในอีกหลายวันข้างหน้าจะเป็นแบบไหน ในช่วงวันที่ สิบห้า มกราคมนี้นะครับ ลมมรสุมจะเริ่มแรงขึ้น แต่จะเปลี่ยนทิศเป็นทิศตะวันออกโดยตรง ซึ่งก็จะ ไม่ใช่ซึ่งอาจจะยังคงเป็นลมช่วงหน้าหนาวของประเทศไทย ซึ่งก็ยังคง อยู่ในช่วงฤดูหนาวจนถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม พอหลังจากนั้น สิบสาม มีนาคม ประเทศไทยจะเข้าสู่ช่วงฤดูร้อน อากาศก็จะร้อนกันแล้วนะครับ อากาศช่วงหน้าร้อนจะร้อนมากๆนะครับ แต่คาดว่าร้อนสูงสุดก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ องศาที่กรุงเทพมหานครนะ อืมนะครับ แต่ยังไงปี สองพันยี่สิบหก นี้นะครับ เราได้ย้ายมาอยู่เมืองหลวงใหม่ ก็เฮฮาดีใจกันเลยนะคะทุกคนนะครับ เราติดตามความคืบหน้าของเมืองแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ความคืบหน้าของเมืองอยู่ที่ประมาณ สามจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ คาดว่าพรุ่งนี้จะเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ อย่าเพิ่งดีใจเกินไป เพราะมันเป็นช่วงแรกๆ เอาไปดูตอนไปปลายเดือนปลายปีเลย จะได้ลุ้นว่าจะได้อยู่ไหม เอาไปลุ้นจะได้กรี๊ดกันลั่นบ้านเลย ดีใจกับแบบสุดขีดเลยนะ จะได้ จะได้ไปอยู่เมืองหลวงใหม่ แต่ยังคงเป็นประเทศประเทศไทยนะครับ นะครับ อนาคตอาจจริงๆนะครับ เขากำลังก่อสร้างอยู่ตอนนี้คืบหน้าได้เพียง สามจุดหกหก ในรอบ สิบสอง ในรอบ สิบเอ็ด วัน ถ้าทุกคนไปบ้านนะครับ ฝากคอมเมนต์กดไลค์กด subscribe และเป็นกำลังใจกับ Garden นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง
สำหรับความคืบหน้าของเมืองนะครับ ก็กำลังคงเดินเดินหน้าคืบหน้าต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด แต่อนาคตจะเป็นแบบไหน ก็ติดตามกันต่อไป ขอบคุณครับ